วันนี้ร้านสะพานบุญรามอินทราพาทุกคนมาดูโต๊ะกราบกันค่ะ มี2รุ่นนะคะ แบบนี้เรียกว่าแบบไม่มีเข่ารองค่ะ และก็แบบที่2ค่ะ เรียกว่ารุ่นโต๊ะกราบแบบมีเข่ารองค่ะ จะมีเบาะ2ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกอยู่ด้านบนค่ะ ชิ้นที่2อยู่ข้างล่างประกอบแบบนี้นะคะขนาดสินค้าโดยประมาณนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 8 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 16 นิ้ว ความลึกรุ่นมีเข่าอยู่ที่ 20 นิ้วค่ะ สามารถส่ง Grab Lalamove แบบ Grab เก๋งได้นะคะ ท่านใดสนใจสินค้าดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ สอบถามสั่งซื้อหาอะไรไม่เจอทักกันที่ LINE ได้ค่ะ LINE แอดร้านสะกดตามนี้นะคะ @saphanboon109 ค่ะ ซูมชิ้นงานให้ดูใกล้ๆนะคะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมด้วยผ้าลูกไม้แบบนี้นะคะ สวมเข้าไปได้เลย ก็จะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะโต๊ะกราบทั้งสองแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ผู้ใช้ค่ะ บางคนถ้าไหว้พระแล้วไม่สะดวกนะคะ ก็จะซื้อเป็นรุ่นมีเข่าค่ะ แต่ถ้าคนพื้นที่น้อยก็ใช้เป็นรุ่นแบบธรรมดาไม่มีเข่าก็ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ